เราจะมากิน ก๋วยเตี๋ยวโชว์กันอีกแล้ว เสียงอาจจะดังหน่อย ขออภัยมาณที่นี้ได้ยินเสียงผมปะเนี่ย ดีจ้า เสียงดังมาก เดี๋ยวยามดึก สวัสดีค่ะคิดถึงสวัสดีครับ วันนี้ผมไปเตะบอลมา จะตายให้ได้เลยคือจะเป็นลม ไม่ไหว กินให้อิ่มตรงเนี้ย ไปบ่อยๆ ก็อยากไปบ่อยๆนะครับ แต่วันจันทร์ ไม่รู้ว่างบอก กี่ถ้วยดีให้ทายว่าผมกินกี่ถ้วย สอง สองถ้วยถูกต้องครับ10เวอร์เกินไม่ใช่เตี๋ยวเรือนะฮะ พรุ่งนี้ตื่นมาปวดตัวแน่ กินแซ่บจัง เขาไม่ขายเหรอเขาอั้นเหรอ หรือว่าหาลอตเตอรี่เหรอ48แล้วกัน ไปซื้อลอตเตอรี่นะ48กล้องจะร่วง เห็นแล้วอยู่ กินได้ครับตอนนี้เช้าแล้ว48 48นี่ แบบเผ็ดนะ แบบเผ็ด ไปก่อนเก็บเป๋ากลับแกนก่อนได้เลยครับ เดินทางกลับบ้านดีๆนะ รอเจออกเจเหรอไปกินเตี๋ยวได้เลยครับนี่คิดว่าเดินถึงบ้านนานแล้วนะโอ้ย เลิกเตะก็5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้ว 5:40 อ่ะ เข้ามาเจอ48เลยฉันซื้อ75ไป อาจจะถูกก็ได้พี่ผมอาจจะบอกผิดก็ได้ 20:40ครับ แน่นอนครับใส่เสื้อเชลซีหล่อเลย คนเชียร์ทีมนี้น่ารัก มีเชียร์บอลอยู่2ทีมทีมอะไรบ้างครับ ตอนนี้ถามพี่จีนสุดๆไอ้รู้เรื่องเสียงคนน่ารัก น้ำเสียงผมไม่น่ารักหรอครับ อ๋อลิเวอร์กับเชลซีเหรอฟอร์มตอนนี้พอกันคู่ครับลิเวอร์กับเชลซีตอนนี้ เวลาไอพูดกับพี่จินไม่เหมือนคนอื่น พูดแบบไหนก็น่ารักหมดแหละ พูดแบบ hardcore น่ารักปะ ผมอยู่กับแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันนะ เกลียดความตะเกียบเบี้ยวตะเกียบมันเบี้ยวอ่ะ มันไม่เบี้ยวนะ มันแค่คนละสีเฉย Noodle now I eat noodle you know noodle อ๋อฟิลเตอร์ โทรตามพี่สะลึมสะลือ นอนไปแล้วเหรอ จะเป็นลมครับ หายใจไม่ทัน เอาดิสุดไปเลยฮะขอบคุณครับ แต่ไม่เป็นไรฟิลเตอร์มันก็อย่างเงี้ยแหละคนเรามันอยู่ด้วยฟิลเตอร์ไง หมายถึงที่ไปเตะมาวันนี้หรอ ไม่ชนะใครเลยครับ วิ่งไม่ไหว เกือบหลับแต่เห็นก่อน แต่ใกล้ถึงเวลาแล้วนี่ใช่ไหม ที่นอนไปแล้วตื่นมาห้องน้ำ มาเจอผมเลย ใส่เสื้อทีมแล้วเท่สุดๆเลยนะ แต่ยังไงก็น่ารักอยู่ดีขอบคุณฮะ ซิกแพคซื้อมายืมใครมาครับยืมคนอื่นมาครับ คิดถึงเนี่ยลุ้นว่าจะมาเปล่า มาเลยมาเลยนี่ไง มาพร้อมกับ การกินก๋วยเตี๋ยวตอนแรกว่าจะกลับไปไลฟ์แต่ว่ามันดึกอ่ะมันเตะเลิกดึกอ่ะก็เลยไลฟ์ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละ เป็นฟิลเตอร์ ดีแล้วเธอจะได้พักผ่อน <laughs> เกมรอเราอยู่ครับ <laughs> ผมเล่นในเนี่ย Resident Evil ใช่ไหม หัวร้อนสุดๆไม่ผ่านสักที จนผมต้องไปดู cast เกม ถึงจะผ่าน สนุกดีฮะสนุกดี มันเป็น story แบบเหมือนเราดูหนังอะ อายุเหรอครับ ช่างมันเถอะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญที่คุณชอบผมหรือเปล่าสไปเดอร์แมนเหรอ สไปเดอร์แมนผมเคยเล่นอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า P5 เป็นไง เยาวากินเที่ยงคืนอีกแล้วเวลาทำการ อีกเกมคือ Ghost เกม Ghost เหรอ ไม่เคยเล่นเกม Ghost เลยอะ ต้องไป search ดู เพิ่งเลิกงานกลับมาแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเห็นอยู่นั่งกินอะไรอยู่ มาม่าก็ดูน่ากินขึ้นมาเลยต้องไปกินนะยังไม่ได้กินอ่ะ กินเยอะๆ ตอนนี้เราจะไป cast โปรเจกต์ใหม่แฟนๆทุกคนใช่ครับผมจะมีไป cast ซีรีส์2เรื่องนะ สาธุขอให้ได้เถอะ สัปดาห์นี้ไม่มีงานแบบ เจอกันเลยอะ ที่ไปหาดู10เกมที่ต้องมี แล้วเกม Ghost มันเด้งขึ้นมาใช่ไหม ตอนนี้คือหิวเลยพอเห็นจะกินข้าวขอให้ได้ขอให้ปังสาธุ support กดแรงดึงดูดกดแรงดึงดูดคือกดอะไรอะพี่ ขอให้ได้ครับ ต้องไปมูไหม อุ๊ย ขอให้ได้เราสั่งข้าวทุกมื้อขอบคุณครับ ขอให้ได้นะฮะขอบคุณครับ ขอให้ได้ขอให้โดน อ๋อคิดในทางที่ดี ผมคิดทุกวันเลยนะ ผมคิดว่าตื่นมาแล้วเงินมากองอยู่ข้างหน้าผม100 ล้านทุกวันเลย แต่ทีนี้ไม่มีใช่เป้าจะไปทำบ้านแต่บอกแฟนว่าจะมาหาน้อง เสาร์อาทิตย์นี้วันที่เท่าไหร่ครับ เจอไม่ได้แล้วเสียใจมากทำไมล่ะ อุ้ยถ้าพื้นเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกานี่ไม่แน่นะ ต้องดูก่อนอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะต้องถามพี่ก่อนดึงดูดแต่สิ่งดีปังๆนะครับสาธุ สมพรปาก พอพี่ดูไพลอตของอูลิกแล้วเข้าใจแล้วทำไมเธอได้บทพระรอง แทนบทนายเอกเอาทำไมอ่ะ ทำไมล่ะผมหวานสู้เขาไม่ได้เหรอ บทพระรองเหมาะกับเธอแล้ว อ๋อเราจัดงาน ทำบ้านให้เสร็จนะ ขอให้สวยๆปังๆ อยู่แล้ว มีแต่เงินทองไหลมาเทมา ขึ้นบ้านใหม่จ้างท็อปปิวัฒน์ไปร้องเพลงได้นะ มันหวานไปเขาลองมาดีแล้ว ผมเต้นได้ก็ถนัดเลยอะ เอาจริงป่ะ ถนัดทางผมเนี่ย ทางผมเนี่ย จริงๆอะ แต่หลังจากนั้นมีงานร้องเพลง รอติดตามนะ รถจัดอ๋อต้องได้แล้วไหม หมายถึงได้อย่าง ตอนนี้ขอกลับบ้านไปหาแม่รับเงินทองก่อนได้เลยครับกลับมารวยๆเฮงๆนะ สาธุ 1-3 มีงาน ทุกคนเห็นฟิลเตอร์ขยับมา อิ่มแล้วอะ งานร้องเพลงของเพลงแบบม่วนๆ อิ่มอยู่หน้าเวที จริงๆก็อยากลองดูนะเพลงม่วนๆอ่ะ ตอนนี้อยู่สลวนมากอ๋อเพราะเหตุการณ์เพราะอีเวนต์เลื่อนไปหมดแล้วก็ รอติดตามนะรอติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ไม่มีงานให้เจอกันก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ขอหาเงินได้เลยครับสู้ๆนะตั้งใจทำงานนะ อยากกินเตี๋ยวด้วยเลยแต่ไม่กินเส้นกับท็อปไงอ้าวไม่กินเส้นแล้วงี้เอาไงครับพี่ พูดงี้ก็สวยสิฮะ อยากไปต่างประเทศกับน้องรอเลยรอเลย อยาก ถ้ามีงานต้องบินนะ เข้าใจฮะดูสถานการณ์ไปก่อนใช่ เจอออนไลน์ สวยและเซ็กซี่ อันนี้บอกผมหรือเปล่า อิ่มอ่ะ ปกติ2ชามนี่ก็หมดแล้วนะ ช่วงนี้ท้องผมไม่ค่อยดีอ่ะ ต่างประเทศไม่หมายความ standby Thailand นะครับได้จ้าได้ฮะ เอาที่ไหวเอาที่ไหวแบบว่า มาเจอเรารู้สึก happy ครับ กินตอนนี้นอนตี 4ชัวร์ เลข4ไม่สวยครับต้องเลข6หรือเลข5เท่านั้น เคยเป็นบ้านอนเวลานี้เลขไม่สวย เหมือนตอนผมทำงานประจำอะ ต้องเที่ยงคืนถึงจะนอน ต้องเที่ยงคืนถึงจะนอนคือแบบ เลขไม่สวยอะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเลขไม่สวย เลข0 0 0เลขสวย มีงี้ด้วย นอนตามเลขสวย มีซีมีที่ผมคนเดียวนี่แหละต่างประเทศไม่ได้ไปเองแต่ <coughs> ไว้ส่งพี่เลี้ยงไปนะรอเลย ได้เลยครับรอเลยรอเลย ถ้าสมมติผมมีไปยุโรปเนี้ย อันนี้จะมาด้วยตัวเองหรือว่าส่งพี่เลี้ยงมาครับ แต่ตอนนี้ตื่นเลขสวยแค่ไหนก็ไม่อยากตื่นนะ เวลา ขาดอรรถรสในการกินมาก เลขสวยของผมมาตอนตื่นอะเลข3 บ่าย 3มองไม่เจอก็คิดถึงเลยอะแต่แค่ปีวัดสบายดีก็โอเคแล้วนะได้เลย เดี๋ยวเราไว้ว่างๆเจอกันนะงั้นถ้าชอบเลข7จะนอนทุ่มหนึ่งหรือ7 โมงเช้าดี7 โมงเช้า โอ้โหไปเองค่ะได้แทงเชงเก้นบินไปหาแน่นอน ไม่ไปได้หรอไม่ได้ครับ ตอบให้ สักวันนะ สักวันนะ สักวันหนึ่งผมอยากมีสักวันหนึ่งนะ หวังว่าจะมีวันนั้นนะที่ผม บินไปยุโรป ตอนนี้ฝันก่อน ฝันให้ไกลไปให้ถึง เขาบอกเพลงนี้เลย สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร นี่เพลงนี้เลย ผมชอบเนื้อเพลงนี้มาก กดแห่งแรงดึงดูดค่ะดึงไปยุโรปนี่ เยอรมันจัดแฟนมีตบ่อยอยู่นะได้ไปต้าตุ ช่วงนี้ฝึกนอน time zone ยุโรปใช่ไหมใช่ฝึก time zone ยุโรปรอเลยคือไปนี่ไม่เขาเรียกว่าไม่ jet lag นะพร้อมทำงานเลยเพราะเราฝึก time zone ยุโรปมาแล้ว มีอยู่แล้วเดี๋ยวก็ได้ไปเองว่าหนุ่มซาธุ สาธุหิวเลยอ่ะหิวต้องกินนะ กินเยอะๆจะได้โตไวๆ ดูดผักบุ้งเต็มตกชามแล้วเนี่ย มันดื้อนะตัวเนี้ย อุ้ยเผ็ดอยู่นะเป็นต้มยำเลยนะ เด้งได้ใช่ สัญญาไว้แล้วว่าจะไป World Tour กับปิยวัฒน์นะตื่นเต้นมาก เลยอยากไปหลายที่ด้วยกันแล้วจัดไปขอให้มีก่อน ขอให้มีก่อนนะ ถ้ามีก็เจอกันแน่นอน ช่วงนี้โตมีโตไวพอแล้วนะ เป็นเรื่องที่ดีนะ ร่างกายแข็งแรง เย็นตาโฟต้มยำ อุ้ยไต้หวันมีนะปีหน้าผมมีแฟนมีที่ไต้หวันนะ ไปหรือเปล่า พูดถึงไต้หวันผมปีหน้าผมมีแฟนมีไต้หวันนะ มกรา ส่วนวันเนี่ยรอ ตอนนี้แกงพี่งองแงอยากไปเที่ยวต่างประเทศกัน คือรอพี่คนเดียวส่วนพี่รอเธออีกที ทุกคนรอเธอ ผมก็อยากมีแผนไปแน่ๆครับ มีที่ไทยไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีสิ กี่ถ้วยเนี่ย2ถ้วย มีที่ไทยไหมครับ ต้องดูก่อนว่าพอเราจัด พอเขาให้เราพอเราไปจัดแล้วเนี่ยมัน คนเยอะน้อยยังไงอะไรเงี้ยผมก็หวั่นๆอยู่ ที่ไทยก็อาจจะมีครับแต่อาจจะเล็กๆแบบ แฟนมีตเล็กๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ทำสัญญาเธอไปแล้วว่าไต้หวันแต่อยากไป ญี่ปุ่นกัน ผมก็อยากไปครับรอหน่อยนะ ฝันที่ไม่กล้าฝัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง ถ้าไปไม่ถึงก็นี่เลย ร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนเลย อดเลยสามเอ็ดมีงานล็อกวิกงานแล้วโหวิกล็อกนานมาก จบเลยถ้ามีไทยค่อยว่ากันนะได้เลยครับ น่าจะมีแหละ แต่ถ้างานเลื่อนอยากไป แต่เธออยู่ไหนก็ตามไปหมดแหละ ตอนนี้เลยเดี๋ยวแวะเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนเลย ญี่ปุ่นเนี่ยอยากไปพาไปเที่ยวได้เลยนะ อยากไปอะไรที่แต่วันลามีโน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บวันลาไว้ก่อน ช่วงนี้ เอาวันหยุดไป ทำบ้านเพื่อผม บ้านจะได้สวยจึ้ง อยากไปไต้หวันแต่เงินพอแค่หน้าปากซอยเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้มีที่ไทยนะ ตอนนี้คุณฝันแบบไอไปก่อนไปดู stream ได้นะครับใช่ครับไปดู stream ได้นะเริ่มเข้มข้นแล้วนะตอนนี้เริ่มเข้มข้นแล้วนะ ไกด์พาเที่ยวโตเกียว โอซาก้าได้เลย พูดเรื่องบ้านเวลาคุยกับพี่ขึ้นกว่าเจ้าของบ้านอีก ช่างมีปัญหากับช่างใช่ไหมส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละ ออกมากินเดียวเฉยหรือเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วมากินเลยไปเตะบอลมาฮะวันนี้ เดี๋ยวหาว่า spoil ตอนนี้กำลังสนุกใช่ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะ ตอนนี้ทางญี่ปุ่นกำลังดูเรื่องความเป็นไปได้อยู่ฝากส่งกำลังใจให้แฟนแฟนที่ญี่ปุ่นด้วยสาธุ จริงๆอ่ะแฟนมีตอ่ะมันอยู่ที่ว่าเรา famous แค่ไหนไง ในประเทศนั้นอ่ะถ้าสมมติ เราจัดแล้วมีคนมาแน่ๆแบบ คนทางจัดแบบไอเนี่ยเขาก็คงจะจัดแหละแต่ว่ามันก็ต้องดูหลายๆอย่าง ผมไม่ชอบเสียงอะไรแบบนี้ ปัญหาวันละเรื่องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะออกมาสวยนะ หาลูกบอลเพิ่มไหมคะ สนใจไหมล่ะ พี่รอยุโรปก่อนได้ปะล่ะจะแวะไปหามาหาพี่บ้างดิ <laughs> หวังว่าสักวันจะมีนะครับพี่ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน สำหรับฉันเธอเฟมัสอันดับหนึ่งเลยอุ้ยพูดดีอะเนี่ยพูดดีมีเหตุผล แต่ถ้าบอกล่วงหน้าได้พร้อมไปเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยมาหาผม ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไปจ่ายตังค์แล้วกลับบ้านอาบน้ำพักผ่อนกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันในวันนี้นะ พาไปไหนไปหมดแหละเพลงบอกอยู่มากที่ไม่ได้แกะนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา <coughs> กินก๋วยเตี๋ยวเป็นเพื่อนผมนะ คิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันครับขับรถดีๆนะคิดถึงฝันดีครับคิดถึงเหมือนกันครับฝันดีนะครับ เจอกันเจอกันนะครับผม บ๊ายบายถ้าไปญี่ปุ่นเราว่าโอซาก้าน่าสนใจนะคนที่นั่นน่ารักอบอุ่นมากๆอาหารก็อร่อยสุดๆไปเลยได้เลย ฝันดีจ้า ฝันดีครับบ๊ายบาย Thank you.